หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกินก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทยกระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมกรณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ขอเจิญร่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียววิทยุมก.เชียงใหม่ผู้วันเสาร์ของเดือนแปดโมงเช้าเป็นต้นไปมีตึงก้าไม้พันดีพักปลอดสารพิษนวัตกรรมท้องถิ่นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆเกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.ผลิตเองจำหน่ายเองราคาเป็นกันเองแล้วประกันนะเจ้าที่วิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บ้านแม่แก้ดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะ
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงเขาชมกันใหญ่ ถ้าใครรักใครกินไก่ฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงก็ดูไม่เบื่อ ถ้าใครที่เชื่อกินเนื้อฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเคยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์ พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live หรือ YouTube พิมพ์คำว่าสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านสมาร์ทโฟนก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการเจ้า เอาละเจ้าตอนนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า แล้วก็ในช่วงวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมานะเจ้าตังดร.จงรักวัชรินทร์รัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้เกียรติเดินทางมาเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความเข้าใจเรื่องการพัฒนาทางวิชาการด้านการผลิตข้าวโพดหมักเพื่อยกระดับคุณภาพน้ำนมโคระหว่างสหกรณ์การเกษตรแม่ทาจำกัดจังหวัดลำพูนตำบลทาศพเศร้าอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนโดยนายสุพจน์รังรองธานินประธาน สหกรณ์การเกษตรแม่ทาจำกัดและตังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยรองศาสตราจารย์สุวิสาพัฒนาเกียรติผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผู้มีอำนาจลงนามตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาแผ่ว สิบห้านาฬิกาณ สหกรณ์การเกษตรแม่ทาจำกัดก็อยู่เลขที่ สิบสอง ตำบลทาสุบเส้าอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการปลูกข้าวโพดสำหรับผลิตข้าวโพดหมักคุณภาพสู่การเลี้ยงโคนมด้วยข้าวโพดหมักคุณภาพดีซึ่งก็คาดหวังให้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์นมคุณภาพสูงสำหรับคนไทยเพิ่มศักยภาพการแข่งขันกับต่างประเทศเพื่อรองรับการเปิดเสรีการค้านมและผลิตภัณฑ์ภายใต้ เอฟ ที เอ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเจ้าโดยมีท่านอาจารย์ดรโชคชัยเอกทัศนาวันผู้เชี่ยวชาญด้านข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และรองศาสตราจารย์ดรสมเกียรติประสานพาณิชย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโคนมเป็นที่ปรึกษาให้ความรู้และจะทำแปลงสาธิตการปลูกข้าวโพดพันธุ์สุวรรณ สี่สี่ห้าสอง เพื่อนำไปผลิตเป็นข้าวโพดหมักสำหรับการเลี้ยงโคนมให้มีคุณภาพดีนะเจ้าซึ่งก็เป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฮารายละเอียดเป็นจะได้เฮาไปอู้คุยกับท่านอาจารย์ดรโชคชัยเอกทัศนาวันผู้เชี่ยวชาญด้านข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันดีกว่าทางสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตึงสี่ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกเจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคะตอนนี้ทีมงานสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่นะคะเรามาที่สหกรณ์การเกษตรแม่ทาจำกัดจังหวัดลำพูนค่ะซึ่งมีความร่วมมือกันโดยเฉพาะพิธีลงนามความเข้าใจระหว่างสหกรณ์การเกษตรแม่ทาจำกัดจังหวัดลำพูนและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราโดยเฉพาะสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำองค์ความรู้ถ่ายทอดสู่เกษตรกรโดยเฉพาะการผลิตข้าวโพดหมัก เพื่อยกระดับคุณภาพน้ำนมโคให้มีคุณภาพดีนะคะโดยใช้พันธุ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยเฉพาะข้าวโพดพันธุ์สุวรรณสี่สี่ห้าสอง
ครับ
ท่านอาจารย์เป็นคนปรับปรุงพันธุ์ด้วยนะคะเราคงขอความรู้กับท่านอาจารย์ว่ามี
ใช่
มีมันมีลักษณะเด่นอย่างไรและมีที่มาอย่างไรถึงเป็นข้าวโพดพันธุ์สุวรรณสี่สี่ห้าสองอะค่ะท่านอาจารย์คะ
อ่า ครับก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยโครงการปรับปรุงพันธุ์ข้าวโพดเนี่ยเอ่อดำเนินการปรับปรุงพันธุ์มาเป็นเวลามากกว่าห้าสิบปี เพราะฉะนั้นเราก็สร้างพันธุ์ที่โด่งดังไปทั่วโลกและก็เมืองไทยก็คือพันธุ์สุวรรณหนึ่ง ซึ่งสร้าง Impact ก็หมายว่ารายได้ทางเศรษฐกิจต่างๆครบครบวงจร เป็นเงินถึงสามแสนกว่าล้าน สามแสนกว่าล้านจากนั้นแล้วเนี่ยเราพัฒนาสุวรรณหนึ่งสุวรรณสองสุวรรณสามสุวรรณห้า สุวรรณห้าก็เป็นข้าวโพดหมักอีกพันหนึ่งพันแรกของประเทศไทยที่เราแนะนำให้ใช้ ต่อมาเราก็พัฒนาเป็นพันธุ์ข้าวโพดลูกผสมที่ให้ผลผลิตสูงกว่าเดิม ก็คือเราก็กันพบว่าพันธุ์สุวรรณสี่สี่ห้าสอง นะเราพบตั้งแต่ปีสี่สี่แต่ว่าก็ ตีพิมพ์ ผลงานเนี่ยในปี สี่แปด และพันธุ์นี้ก็พูดได้ว่าเป็นพันธุ์ที่สามารถปลูกได้ตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปถึงภาคใต้ ที่ให้ผลผลิตสูงก็แสดงพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ปรับตัวได้ดี โอกาสที่จะให้ผลผลิตสูงเนี่ยก็คือว่า มันเป็นการลดความเสี่ยงของพี่น้องเกษตรกรรวมทั้งการลดต้นทุนการผลิตเพราะฉะนั้นพันธุ์นี้เริ่มแรกมาเนี่ยเราก็ออกเป็นพันธุ์ให้พี่น้องเกษตรกรปลูกเพื่อขายเมล็ด ส่งพวกพ่อค้าท้องถิ่นโรงงานต่างๆก็เป็นลักษณะของสีส้มหัวแข็ง ซึ่งจะเป็นลักษณะที่ต้านทานต่อ ต่อการเข้าทำลายของมอด แล้วก็มีสีคือเบต้าแคโรทีนคริปโตแซนทีนซึ่งเป็นสีส้มเหลืองทำให้ไข่ไก่นั้นแดง ลูกค้าก็ต้องการสีแดงเพราะว่าเป็นสารต้านมะเร็ง รวมทั้งทำให้แข้งไก่ปากไก่ตีนไก่เป็นสีเหลือง อ่าซึ่งสวยอันนี้ตรงกับความต้องการของตลาด ตัวนี้ก็ได้ เราพัฒนาทั้งสายพันธุ์พ่อและสายพันธุ์แม่ เป็นสายพันธุ์ที่ต้านทานต่อโรครามค้างซึ่งเป็นโรคใบลายที่ บางบริษัทนี้อาจจะไม่ต้านทานก็ต้องคลุกยาก็เสียเงินต่างประเทศอีก แต่พันธุ์ของเราต้านทานและที่สำคัญเนี่ยถ้าปลูกในฤดูฝนเนี่ยเราต้านทานต่อ โรคราสนิมซึ่งระบาดอยู่ในทุกเขต รวมทั้งโรคไวรัสในหน้าแล้งหน้าแล้งก็จะมีไวรัสเนี่ยตั้งแต่ไวรัส ใบด่างนะใบด่างก็คือ sugarcane mosaic virus รวมทั้งไวรัสที่ทำให้ใบไอเปลือกหุ้มฝักนี่ขาวอันนี้ผลผลิตมันจะลดแต่พันธุ์เราก็มีความต้านทานดีพอสมควร พันธุ์นี้เนี่ยนอกจากนั้นแล้วเราสร้างมาโครงสร้างของพันธุ์นี้นี่มีลักษณะของใบที่ตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยในของรวมทั้งพื้นที่ใบที่สูงแต่ใบที่ตั้งนี้ทำให้สามารถแสงเนี่ยลอดผ่าน มาถึงพื้นดินได้นั่นก็คือว่าทุกใบเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเอาแต่กินอย่างเดียวแต่ช่วยกันสร้างอันนี้สำคัญเพราะว่าสีเขียวนี้เป็นคลอโรฟิลที่มีประโยชน์ต่อต่อสัตว์ที่กินเข้าไปโดยเฉพาะสัตว์เคี้ยวเอื้อง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือตัวเมล็ด เมล็ดนี้เนี่ยก็จะมีสารอาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรตีนเนี่ยสูงมากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ไขมันนี้ก็มากกว่า มากกว่า หนึ่งจุดเจ็ด เปอร์เซ็นต์ หรือเป็นข้าวโพดหมักก็ยังให้สูงอยู่ รวมทั้งในเรื่องของว่า เวลาวัวเอาไปกินแล้วเนี่ยก็คือว่าไฟเบอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็คือว่าไม่สูงมากจนเกินไป คือพวกลิกนินเซลลูโลสอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเยื่อใยพวกนี้ก็เป็นส่วนใหญ่เป็นเยื่อใยที่ย่อยได้ก็เป็น เอ็น ดี เอฟ ไอ ดี เอฟ อะไรพวกนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอวัว เราหมักเนี่ยเราก็ใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด วันที่ว่าแล้วเนี่ย ก็จะเป็นข้าวโพดหมักที่มีคุณภาพสูงแล้วซึ่งวัวเวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะไปเปลี่ยน ก็คือโดยเฉพาะตัวน้ำนมของเขาให้มีองค์ประกอบนมที่มีคุณภาพที่สูงขึ้น มากกว่ามาตรฐานโดยทั่วไป มาตรฐานเฉลี่ยของของกรม อ่าหรือของอย.ที่เป็นวัวไอ ที่เป็นนมโรงเรียนก็แล้วแต่ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญที่ทำให้ท่านนายกรัฐมนตรีหันมาสนใจแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากกว่าก็คือว่าในปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ซึ่งมันเปิดเสรีทางการค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะฉะนั้นนี่ไม่ว่าพวกนิวซีแลนด์ออสเตรเลียพวกนี้จะเป็นคู่แข่งสำคัญเพราะมันอยู่ใกล้เรา ที่จะส่งนมผงนมสดนมอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาแทนที่เราได้ ถ้าหากว่า สหกรณ์หรือเกษตรกรของเราอะไรต่างๆเนี่ยที่ทำโคนมมาเนี่ยแล้วนมไม่ได้มาตรฐานหรือคุณภาพต่ำกว่าเขาเราก็จะโดนแย่งตลาด แต่ณขณะนี้ศักยภาพอันนี้เนี่ยก็คือว่าพื้นฐานมาตั้งแต่เรื่องของการทำข้าวโพดหมักที่เป็นอาหารหยาบที่มีคุณภาพสูงขึ้นมาได้เนี่ยและโคนมได้เอาไปกิน แล้วมาสร้าง คุณภาพของน้ำนมเป็นเกรดพรีเมียมได้เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะแข่งขันได้ว่า product นมเนี่ยมันคุณภาพมันจะดีขึ้น นะครับ โดยเฉพาะว่าถ้าสามารถทำเป็นชีส หรืออะไรในในอนาคตอันได้เนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ลดการนำเข้า
ค่ะ
แต่เราก็ตอนนี้ก็คือเราเริ่มส่งออกแล้ว เพราะว่าสถานการณ์ของโควิดเนี่ยทำให้ประเทศไทยที่จะเป็นศูนย์กลางใน
อืม
ครัวโลกของโลกเนี่ยเป็นเรื่องจริง
ค่ะ
คือณขณะนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในพวกประเทศสิงคโปร์มาเลเซียอะไรเนี่ย ก็ก็จะไม่มี
ค่ะ
อ่าก็ต้องสั่งเขาไอ้น้ำนมของเรา นั่นคือโอกาสที่เราเปิดแล้ว
ค่ะ
ทำให้เราขายน้ำนมพอได้สูงขึ้นในราคา มันสูงขึ้น
ค่ะ
พอสูงขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น เพราะหัวใจมันคือว่าทำยังไงให้เขามีกำไร
อืม
ให้เขามีกำลังใจในการผลิตของดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ได้รับผลตอบแทนที่ดี
ค่ะ
ทำให้มันสามารถที่จะอยู่ได้และมีความยั่งยืน
ค่ะ
มันก็จะทำให้ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกน้ำนมข้าวโพดในอนาคต หรือส่งออกอาหารหยาบก็เป็นไปได้
ค่ะน่าสน
สำหรับประเทศที่ยังขาดแคลนนะไม่ได้ว่าขาดของเรามาถึงแล้ว
เป็นโอกาสของเรา โอกาสของเราแล้วเกษตรกรที่ฟังอยู่อะค่ะท่านอาจารย์คะท่านรองศาสตราจารย์ท่านดรโชคชัยเอกทัศนาวัน
ครับ
ผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราเป็นผู้พัฒนาพันธุ์ข้าวโพด
ครับ
ข้าวโพดพันธุ์สุวรรณสี่สี่ห้าสองเกษตรกรสนใจนี่เขาจะติดต่อ
ครับ ครับ
ในเรื่องของพันธุ์ได้ที่ไหนอย่างไรบ้างคะ
อ่าก็ติดต่อได้ที่ศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติเข้าเบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกหนึ่ง ห้าห้าแปด ห้าสองแปดศูนย์ถึงหนึ่ง ศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาตินี้ก็ตอนนี้ก็อยู่ภายใต้ของคณะเกษตรอ่าตั้งอยู่ที่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ได้เขียนจดหมายสั่งไปก็สามศูนย์สามสองศูนย์แต่ถ้าหากว่านั่นเนี่ยก็คือทางโทรศัพท์ก็ได้แล้วก็โอนเงินแล้วก็ ส่งสลิปเงินโอนให้เขาแล้วเขาก็จัดส่งให้อาจจะมีค่าขนส่งแต่อย่างไรก็ตามนี่ท่านต้องวางแผน
ค่ะ
ว่าท่านจะใช้เมื่อไหร่ นะครับเพราะว่า ตอนนี้มีความต้องการสูงมาก
ค่ะ
เมล็ดพันธุ์ก็อาจจะไม่เพียงพอต้องต้องต้องผลิต
ค่ะ
เพิ่มนะอ่าซึ่งเราก็ต้องการให้พันธุ์ดีกระจายถึงมือพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้ร่ำรวยกันทุกคน นะมีความเสี่ยงน้อย
แล้วพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ข้าวโพดพันธุ์สุวรรณสี่สี่ห้าสองของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศูนย์วิจัยข้าวโพดข้าวฟ่างที่
ใช่ครับ
นคร
อ่าอยู่ที่นครราชสีมาตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง
นครราชสีมา เกษตรกรสาเกษตรกรสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์เองได้ไหมคะ
ไม่ได้ ถ้าเป็นพันธุ์นี้ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นลูกผสม
อืม
ผลผลิตก็อาจจะลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สมมติเราซื้อเมล็ดมาปลูกเนี่ยเราเรียกว่าเมล็ดชั่วที่หนึ่ง
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันเป็นลูกผสมเดี่ยว
อ๋อ
และพอเก็บเมล็ดทำพันธุ์ต่อนี้เนี่ยมันก็จะเกิดการผสมเลือดชิด
ค่ะ
ผสมเลือดชิดก็คือผลผลิตนี่จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มันจะไม่มีความสม่ำเสมอเหมือนกับลูกผสมตัวเดิม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ทำให้
ต้องซื้อทุกปีใช่ไหม
ต้องซื้อทุกปี แต่อย่างไรก็ตามเราขายเมล็ดพันธุ์ในราคาถูก ถ้าซื้อโดยตรงที่โน่นก็กิโลเก้าสิบบาท ถ้าซื้อภาคเอกชนก็ร้อยแปดสิบบาท ใช้ สามถึงสี่ กิโลกรัมต่อไร่ก็คูณเข้าไปเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอซื้อที่โน่นปั๊บแค่อย่างเดียว ก็ลดต้นทุนการผลิตแล้ว
ค่ะ
แต่ผลผลิตได้เพิ่มขึ้นอีก นั่นก็อีกหนึ่งบวกที่ที่ที่เขาจะได้ถูกไหม
ค่ะ เบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งค่ะของศูนย์นะคะ
ครับครับเบอร์
ชื่อศูนย์ด้วย
อ่าครับ ศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อ่าเบอร์โทรนะครับศูนย์ห้าแปด ห้าสองแปดศูนย์ เอ่อห้าห้าแปดห้าสองแปดศูนย์ถึงหนึ่ง
อีกครั้งค่ะ
อ่าศูนย์หกหนึ่งห้าห้าแปดห้าสองแปดศูนย์ถึงหนึ่งมีสองเบอร์นะครับ
ค่ะ
ใช้เบอร์มือถือ ครับผม
ง่ายดีนะคะ
ให้ดี
เผื่อเกษตรกรจะไปพัฒนาคุณภาพน้ำนมโคให้มีคุณภาพโดยใช้ข้าวโพดหมักของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรานะคะ
ใช่ อืมใช่ครับผม
พันสุวรรณสี่สี่ห้าสองขอบคุณและสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับผมยินดีครับ
ตอนนี้เราไปติดตามในเรื่องของงานวิชาการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฮากับท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะเจ้ากับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรเสรีกุญแจนาคกับรายการมก.พบประชาชนทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตึงสี่ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกเจ้า
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคะตอนนี้ทีมงานสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่อยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ในสัตวแพทย์ดรเสรีกุญแจนาคค่ะท่านรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะวิทยาเขตศรีราชาค่ะอยู่กับเรานะคะสวัสดีรอบสองค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากจะให้ท่านอาจารย์เล่าให้ฟังถึงงานวิจัยต่างๆแล้วก็แนะนำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในส่วนของวิทยาเขตศรีราชาที่ท่านรองดูแลอยู่อะค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้มีโอกาสที่ได้มาเยี่ยมนะครับทางนะครับ ทางภาคเหนือนะครับ ซึ่งก็นานๆได้นะครับ มีโอกาสได้กลับมานะครับ ดูทางด้านการนะครับเกษตรของทางนะครับ ภาคเหนือนะ ซึ่งก็ดูมีการพัฒนาไปเยอะนะครับ ผมวันนี้ก็มาจากวิทยาเขตนะครับศรีราชานะวิทยาเขตศรีราชาก็เป็นวิทยาเขตหนึ่งนะครับของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ตั้งอยู่ที่นะครับ แหลมฉบังนะครับส่วนจังหวัดอำเภอศรีศรีราชานะครับจังหวัดชลบุรีนะครับ วิเขตศรีราชานะครับก็ตั้งมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับเรามีนะครับ การเรียนการสอนอยู่ ห้า คณะนะครับมีคณะวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์นะครับคณะพาณิชย์นาวีนะครับนานาชาตินะครับคณะวิทยาการการจัดการนะครับและคณะเศรษฐศาสตร์ซึ่งนะครับ การเรียนการสอนนะครับของวิทยาเขตศรีราชาและรวมถึงนะครับงานวิจัยและบริการวิชาการซึ่งนะครับเป็นการเซิร์ฟนะครับ ถ้าในอดีตนะเขาเรียกว่า Eastern Seaboard ถูกไหมครับอุตสาหกรรมทางภาคตะวันออกนะครับที่มีการพัฒนาต่อยอดตั้งแต่สมัยนะครับท่านพลเอกเปรมนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีณปัจจุบันนะครับก็เป็นส่วนของ อี อี ซี นะครับการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกนะครับซึ่งตอนนี้ก็นะครับมีนะครับหลายโครงการที่ต้องลงไปซึ่งคือ พื้นฐานของนะครับ อุตสาหกรรมนะครับสิบกลุ่มนะครับสิบกลุ่มที่ช่วยในการ ผลักดันเศรษฐกิจนะครับของของประเทศนะครับซึ่งนะครับการเรียนการสอนนะครับเราก็มีการนะครับต่อยอดจากที่เรามี การเรียนการสอนในการช่วยพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรม วิศวกรรมนะครับหลายๆด้านนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมการท่องเที่ยวการโรงแรมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการขนส่งโลจิสติกส์ซึ่งนะครับพื้นฐานนะครับของทางตะวันออกเนี่ยจะเป็นพื้นฐานของด้านอุตสาหกรรมแล้วก็แล้วก็อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการบริการต่างๆด้วยซึ่งนะครับการเรียนการสอนการวิจัยก็จะสนับสนุนนะครับกิจกรรมทางทางด้านนะครับการเติบโตของภาคตะวันออกนะครับและของประเทศชาติแล้วก็ตอนนี้ก็อีก หนึ่งที่ กำลังดำเนินการอยู่คือเรื่องการช่วยกันพัฒนาด้าน อี อี ซี ครับของนโยบายของประเทศชาติครับ
ค่ะ ก็ในส่วนของงานวิจัยเด่นๆท่านรองแนะนำทีได้ไหมคะว่ามีงานวิจัยเด่นของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาอย่างไรบ้างคะ
ครับซึ่งตอนนี้นะครับทางวิเขตศรีราชาครับจะเน้นไปทางด้านเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาทางด้าน การใช้ดิจิตอล นะครับดิจิตอลในการเข้ามีส่วนร่วมกับการดำเนินนะครับ ทางด้านอุตสาหกรรมนะครับทางด้านการบริการซึ่งนะครับวิเขตศรีราชาตอนนี้นะครับเป็นศูนย์ของนะครับศูนย์ Digital Academy Thailand คือเหมือนเป็นศูนย์การอบรมทางด้านการใช้เราการสื่อสารสมัยใหม่การใช้ดิจิตอลครับเป็นเป็นศูนย์อยู่ที่ศรีราชาแล้วก็มีนะครับศูนย์นะครับในการทดสอบคลื่น ห้าจี นะครับซึ่งนะครับที่เขตศรีราชาครับวางกลยุทธ์ไว้ว่าในการพัฒนาต่างๆบนพื้นฐานการใช้เทคโนโลยีนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีนะครับทางด้านวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยก็มีการพัฒนานะครับมาวิจัยทางด้านการสร้าง robot นะครับในการที่จะเอาไปใช้ทางด้านอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็หุ่นหุ่นหุ่นยนต์นะครับแล้วก็ใช้อุตสาหกรรมหลายๆด้านนะครับแล้วก็เรามีศูนย์เรื่องการทดสอบในการใช้ ห้าจี ถ้า ทางอาจารย์นะครับและนิสิตตอนนี้ก็มีการพัฒนาและต้องใช้คลื่น ห้าจี ในการทดสอบในอนาคตนะครับการใช้ที่เราเรียกว่า Internet of Things ทุกอย่างเนี่ยจะ control ด้วยระบบดิจิตอลเนี่ยพวกนี้คลื่นพวก ห้าจี เนี่ยจะมีส่วนช่วยในการพัฒนาอย่างมากซึ่งทางเกียรติศรีราชาเนี่ยก็เป็นศูนย์ทดสอบ ห้าจี แล้วก็เรื่องการทดสอบเรื่อง sandbox ต่างๆด้วยครับ
ค่ะสอบถามช่องทางไหนได้บ้างคะอาจารย์ท่านคะ
ก็ติดต่อทางนะครับตอนนี้นะครับเข้าไปดูเว็บไซต์ของงานครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาได้เลยครับก็มีช่องทางสื่อสารได้ ทางนะครับด้านทางเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงพอดีขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าเสียงเทียนยมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้กู้วันจันทร์ถึงวันศุกร์หกโมงเกินถึงเจ็ดโมงเมื่อเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่วันนี้เวลาเสี่ยงยินดีเจ้านักที่ติดตามสวัสดีเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะเดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าวดีจังเราเคยฟังแต่รายการสดแต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
คือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ